สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ คลิปพระเครื่องลิงชิ้นผงนะครับ ครับวันนี้ก็นำ หลวงพ่อเงินนะครับ มาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเช่นเดิมนะครับ ก็มีอยู่หลายองค์ทีเดียวนะครับ30 กว่าองค์นะครับมีทั้ง พิมพ์นิยมพิมพ์ ที่ตานะครับ ก็จะได้นำมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกัน ทีละองค์ทีละองค์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ได้มานะครับ ก็นำมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับองค์ไหนนะครับชอบองค์ไหนนะครับเข้าตาองค์ไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ยินดีแบ่งปันเช่นกันนะครับ หากท่านใดนะครับดูแล้วไม่ชอบนะครับ ไม่เข้าตานะครับก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เสียสละเวลาเข้ามานะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถึงจะไม่เข้าตาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ก็มีหลายองค์ครับ มีหลายองค์ให้เลือกชมนะครับ ดูตำหนิตรงไหนนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับตามความรู้ความสามารถที่ ศึกษามานะครับ ถ้าเข้าตานะครับก็ทักเข้ามานะครับไม่เข้าตาก็ผ่านนะครับเนาะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ ผ่านช่อง YouTube ของประภาสนะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับทุกท่านนะครับ คอมเมนต์มานะครับ สำหรับ FC นะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับไม่ว่า ช่องเก่าช่องใหม่นะครับก็ขอขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับยังติดตามมาอย่างเหนียวแน่นนะครับ 3,000 กว่า ท่านนะครับก็อยู่ที่ช่องเดิมช่องเก่านะครับ มีถ้าท่านสามารถย้ายมาชมช่องใหม่ได้ก็ ขอบพระคุณนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะไล่ ลง ทุกองค์นะครับที่เคยลงไว้นะครับรวมทั้งองค์ใหม่ๆที่ได้มานะครับ ก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับได้มีโอกาสนะครับมาทำคลิป พระเครื่องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเป็นการ ชมนะครับฆ่าเวลานะครับ เป็นการชม แก้เซ็งนะครับ สำหรับท่านที่ว่างหรือว่าท่าน พักจากงานนะครับก็มาชม พระเครื่องนะครับเป็นการพักผ่อน ไปในตัวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะมากลับมาไล่ลงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับให้เป็น คลิปมาตรฐานนะครับก็ต้องรอนะครับรอให้โฆษณาเข้าซะก่อนนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรนะครับก็ ลง พอเป็นกระแสไปก่อนนะครับเรียกน้ำย่อยไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์มาแนะนำมานะครับให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็ยอมรับนะครับข้อมูลไม่แน่นนะครับหากท่านใดข้อมูลแน่นก็สามารถ อธิบายได้นะครับแนะนำได้นะครับขอบคุณอย่างสูงครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ